ผู้ชมครับสปสช.ได้จัดเสวนาแจงแนวทางในการหาเตียงและการให้สิทธิ์รักษาโควิด -19 นะครับโดยยืนยันว่ากลุ่มเสี่ยงทุกคนผู้ป่วยทุกสิทธิ์รักษาฟรีได้ทั้งโรงพยาบาลรัฐและโรงพยาบาลเอกชนครับ แพทย์หญิงกฤติยาศรีประเสริฐที่ปรึกษาสปสช.กล่าวครับว่าถ้ากลุ่มเสี่ยงเข้ารับการคัดกรองแล้วพบว่าติดเชื้อโควิด -19 และต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเอกชนสปสช.ได้ทำข้อตกลงกับภาคเอกชนแล้วว่าจะไม่มีการเรียกเก็บเงินจากผู้ป่วยแต่ในกรณีคนที่มีประกันสุขภาพเอกชนก็ต้องใช้ในส่วนนั้นไปก่อนครับส่วนการจ่ายชดเชยให้โรงพยาบาลเอกชนนั้นจะเป็นไปตามระบบ UCEP หรือรักษาฉุกเฉินเน้นว่าถ้ากลุ่มเสี่ยงที่เข้ามาคัดกรองโควิด -19 มีความจำเป็นต้องได้รับการรักษาใดๆทางสปสช.จะดำเนินการจ่ายชดเชยให้ครอบคลุมกับประชาชนคนไทยทุกคนทุกสิทธิการรักษาทั้งโรงพยาบาลรัฐและเอกชนทั้งผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในทั้งค่าห้องแลบค่าเก็บตัวอย่างค่ายารักษาโควิด -19 ค่ารถส่งต่อระหว่างหน่วยบริการไปจนถึงบ้านค่าด่านตรวจคัดกรอง State Quarantine และขอให้มั่นใจว่าถ้าได้ทำตามคำแนะนำของแพทย์หรือว่าหน่วยบริการนั้นๆแล้วไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มเติมครับ ในกรณีที่มีปัญหาผู้ที่เข้าเกณฑ์ทุกอย่างแล้วยังถูกเรียกเก็บค่าบริการให้แจ้งได้ที่ 1330 ส่วนขั้นตอนการหาเตียงจะเริ่มจากโรงพยาบาลที่เข้าตรวจถ้าเตียงเต็มก็จะเป็นเตียงของโรงพยาบาลเครือข่ายและข้ามเครือข่ายซึ่งมีศูนย์เอราวัณทำหน้าที่เป็นศูนย์บริหารจัดการเตียงครับส่วนจะได้นอนโรงพยาบาลหรือว่าโรงพยาบาลสนามหรือ hospitel ก็ขึ้นอยู่กับอาการของผู้ป่วยครับ